นี่เกมแนวอะไรกันนะครับเนี่ย สามสิบห้า อะไรกัน โอ้ อืม อืม ถอนเงิน ถอนเงิน เออ ซื้อ จุดจุดนี้ทั้งหมด พันสองร้อยห้าสิบ พันสองร้อยห้าสิบ เอ้ยยาย หนึ่งพันงั้นหรือ เติมอีก โอ้ย โอ้ ว้าว ถอนเงินธนาคารดีกว่าเฮ้ย ชิง แล้วจะให้ไปทำอะไร ที่นี่เป็นของเราหมดเลยใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ สามร้อย สามอ๋อสามสิบไม่ใช่สามร้อย นี่คือจุดทำอะไรกัน เฮ้ย อย่าดิ ผมอะ มายิงกลางกระบาลนี่มา อะ เอือ เอือ เอือตายแล้วคำนั้น ตายแล้ว นี่คือซื้ออะไรกัน ซื้ออะไรกัน ซื้ออะไรกัน นี่ล่ะเฮ้ย ปืน ปืนโพก ปืนโพก มาแล้วว่ะ ตุ้มอ๋อเฮ้ย ว้าวว้าว แต่เงินมาทั้งหมดสี่ร้อยกว่า อ้าวว้าว ที่นี่คือค่ายทหารเราหมดใช่ไหมเนี่ย ไอ้ซูมเฮ้ยเออ ซูมกับ ว้าว เก้าร้อยกว่าแล้วงั้นหรือ เก้าร้อยกว่าแล้วงั้นหรือ นี่ก็เลยจ้า เฮ้ยเปิดไหม Let's go. ว้าวว้าวว้าว ว้าว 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 เดี๋ยวช่วยยิงไหมว้าว มันช่วยยิงไม่ได้หรอคะเนี่ย What? เฮ้ยคิดซื้อเออ ขยายเกินใช่ไหมนะ ไม่ได้ปืน ทำไมทุกเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ปืน ซื้ออะไรก็ได้ที่มันบวกเงิน ไอ้ข้างนอกซื้อดีกว่า เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเอ้ยเหยียบหัวดิพลทหารดิ เออ รถทรัง นี่มันรถทางของประเทศไทย ผมไม่ใช่ลุงตู่ ห้าร้อยบาทหรือ โอ้แพงจังเลย โอ้พันสองกว่าโอ้แพงจังเลย โอ้โคตรแพงเลย ไม่มีราคาโอ้พระเจ้า อ้าว ไปไปกันต่อ เมื่อกี้ห้าร้อยใช่ไหม ฉันจำได้ อืมฮึ แล้วมันคืออะไรแท่นเลย นี่คือ โอ้ยเบื่อ ลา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  สองพันห้าเลยเหรอ ไปยิงกันยังไปยิง ยิง ยิง อ่าลาลา ถอนตัง นี่คืออะไร มัน โคตรคุ้ม คุ้มแบบ อือหือ คุ้มจนแบบ อือหือ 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 ไม่น่าซื้อเลยเจอ พันเองพันเดียวเจอ เฮ้ยพลทหารยิง ยิงมัน ยิงยิง ยิงมัน อ่ะอ่ะโดนยิงตาย ถอนตังธนาคาร เข้าออก กระโดด แบบปึงปัง นี่คืออะไร นี่คืออะไร เกม พาร์ทเหรอ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี นี่คืออะไร เอ้า ไม่เติม อะไรของเขา เจ้า เจ้าคืออะไรกัน โอ้ โอ้ว้าวคืออะไรกันว้าว โอ้ว้าวจะอัพข้างนอกก่อน ที่อัพเงินก็ดี ชิง ยิง ยิงลม ยิงมัน ยิงมัน อย่าบอกนะว่า ใช่ใช่ใช่ ที่เก็บ อาวุธ โอ้ย โอ้ เจ้า โอ้เจ้า โอ้ อยากจัง เออว่าสูงขึ้นดีกว่าเออมองโง่เนี่ยเดี๋ยวจะออกก็จะ จะ ลานไป น่าเป็นเครื่องบินนะเนี่ย มี รอทอด้วย รถถัง ชัดเจนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว้าว เฮ้ย นี่คืออะไร แผนภูมิการรบเหรอ ใช่แล้ว ผมจะต้องทำอย่างนี้นั่นอย่างนี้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  ใจเป้า อย่างนี้อย่างนี้ โอ้แหลก โอ้พระเจ้าอะไรข้างบนนี่คืออะไร อีกสิบสองนาทีนี่คืออะไร บอกผมมาที What the What the fuck What the fuck ผมจะนี่คืออะไร พลทหารหรืออย่างไร ค่ายทหาร ดูแล้วใช่เลย แบบเป็นเต็นท์อะไรเงี้ยฟุบครับเนี่ยเต็นท์เออแล้วเป็นค่ายทหารออกมา ดูแล้วน่าใช่แล้วแหละ ไม่ต้องดูแล้วน่าจะใช่ใช่เลย ปั๊มเงินรัวๆจ้า ไปละออกไปก่อนไป งั้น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  เอา จะ นั่นไงแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยว มันเป็นโรงจอดอะไร รถอะ อะไรเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรวิ่งตรงนู้น เฮ้ย อะไรวิ่งตรงนู้น เฮ้ยหลอนเลยหลอนจังเลยหลอนจังเลยอะ สามพันห้า พันเจ็ดร้อยห้าสิบ พันห้าน่าซื้อนี้ได้ ดูสิผมคือ เทศอะไรสิเจ้า สิโอ้ เจ้า ในนี้บวกเงินไหม ถ้าบวกเงินก็ ซื้อเลย ทำมันพลทหารยิง ยิง ยิงกระต่ายเออยิงกระต่ายยิงมัน เออยิงกระต่ายไปเออยิงกระต่าย ยิงกระต่าย แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดสร้าง โรงจอดหรือว่ามันเป็นอะไรกัน บอกฉันมาที ปั๊ม ตัง ปั๊มเงินรัวๆสูงจัง ทำไมต้องอ้อมกันอย่างนี้ด้วย อืม สิบเก้าบาท ผมจะเก็บตังค์ปั๊มเงินก่อนเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่าหลัง มีบันไดขึ้นตามชั้นสอง ว้าว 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 very good very good.